และก็สำหรับชั้นม.3 นั้นกระผมได้ใช้หนังสือ Access 3 นำมาสอนให้นะครับ มาเรียนกันต่อหนังสือ Smile 3นะครับนะวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป.3 นะครับ คุณครูทำหนังสือตั้งแต่ชั้นป.1 จนถึงชั้นม.6 เลยนะครับ เข้าไปดูกันได้เลยนะครับนะตอนนี้ทำไว้เยอะมากๆนะครับ 20 กว่าเล่มแล้วนะครับนะ หน้าที่ 26 นะครับผมคำสั่งบอกว่า circle the months นะครับ circle นะครับ แปลว่าวงกลมนะครับ เป็นคำสั่งนะครับนะเป็นคำกริยาแปลว่าให้วงกลมนะครับ v จุดย่อมาจาก verb นะครับ แปลว่าคำกริยา ให้วงกลมหรือจงวงกลมนะครับ the months เดือนต่างๆนะครับ เติม s นั่นก็คือนี่นะครับ วงกลมคำว่า September นะครับ sep นะครับ อ่านว่า sep tem อ่านว่า tem นะครับ ber อ่านว่า ber นะครับ sep อ่านว่า sept tem อ่านว่า tem ber อ่านว่า ber นะครับ September แปลว่าเดือนอะไรครับนักเรียน เดือนกันยายน ต่อมานะครับในภาพนี้นะครับ Jan อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า Jan U อ่านว่า U เลยนะครับ A ก็อ่านว่า A นะครับ January นะครับ ry อ่านว่า re นะครับ January นะครับ อ่านเร็วๆเป็น January นะครับ January นะครับนะ January อ่านเร็วๆเป็น January เห็นไหมครับนักเรียนฝรั่งเขาจะอ่านเร็วนะครับ ดังนั้นนักเรียนอาจจะได้ยินแล้วอาจจะฟังไม่ชัดว่า เอ๊ะมันอ่านว่าอะไรกันแน่เดือนมกราคม จริง ๆ แล้วมันอ่านสี่พยางค์นะครับนะ January แต่อ่านเร็วๆเป็น January เหลือสามพยางค์นะครับ เดือนอะไรครับ เดือนมกราคม ต่อมา MARCH นะครับ เดือนอะไรครับ เดือน March ก็คือเดือนมีนาคม ต่อไปเดือนอะไรอีกครับ JULY นะครับ JU อ่านว่าจูนะครับ LY อ่านว่า lie นะครับนะไม่อ่านว่าลี่เลยนะครับ อันนี้ถ้านักเรียนถามว่าอ้าวคุณครูแล้วทำไมRY อ่านว่ารี่แล้ว LY ทำไมไม่อ่านว่าลี่ อันนี้ตอบแบบศรีธนญชัยเลยนะครับ ก็คือเขาสอนมาอย่างนั้นนะครับนะคือฝรั่งเขาอ่านมาอย่างนั้นนะครับเขาอ่านมาว่าลายเราก็อ่านลายตามเขานะครับนะอย่าไปอ่านว่าลี่นะครับ July นะครับ แปลว่าเดือนกรกฎาคม August นะครับ AU อ่านว่า O นะครับ JUST อ่านว่า Gust นะครับ ก็เลยอ่านว่า August เดือนอะไรครับ August เดือนสิงหาคมนะครับ จบนะครับนะสำหรับ การวงกลมเดือนตรงนี้นะครับ เราก็จบหน้าที่ 26 ด้วย ไปต่อหน้าที่ 27 เลยครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.